สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรมระบบบันทึกพนักงาน เริ่มแรกเราเข้าไป Create สร้างบัญชีกันเลยครับ เราเริ่มจากการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่มีช่องให้กรอกครับ ใส่ชื่อใส่นามสกุลที่อยู่ของผู้ใช้เรียบร้อย จากนั้นกรอกอีเมลของตัวเองลงไปครับ เบอร์เบอร์โทรศัพท์เป็นตัวเลขเท่านั้นครับ จากนั้นสร้างรหัสเป็นของตัวเอง แล้วก็กรอกรหัสยืนยันให้เหมือนกับรหัสที่เราสร้างขึ้นมาครับ หากเราต้องการสร้างเป็นบัญชี Manager ให้ติ๊กที่ Manager จากนั้นก็ใส่คีย์สำหรับสร้าง Manager ครับ ต่อไปเราจะมาลองสร้างบัญชีสำหรับ Employee กันนะครับ กรอกข้อมูลเข้าไปใหม่ครับ ลองเปลี่ยนรหัสผ่านของตัวเองดูนะครับ จากนั้นติ๊กไปที่ Employee แล้วก็กรอกรหัสยืนยันสำหรับสร้างบัญชี Employee ขึ้นมาครับ กด Create แล้วก็ลองสร้างสัก สี่ห้า บัญชีเอาไว้สำหรับการทดสอบครับ
เราเราจะมาลองเข้าของ Manager ก่อนนะครับ กรอกอีเมลกับ password ที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของ Manager นะครับ จะแสดงข้อมูลของ Manager แล้วก็จะมีปุ่ม Employee List กับ Check Time แล้วก็วันเวลาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของ Employee List จะแสดงข้อมูลของ Employee ถ้าเราต้องการลบข้อมูลของ Employee ให้คลิกไปที่ Employee แล้วกด Delete
หลังจากที่เราลบข้อมูลไปแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะดูข้อมูลนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นหน้าต่างที่มีข้อมูลนะครับ แบบนี้นะครับ จะแสดงแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเช็คเวลานะครับ ไปที่คำว่า Click Time นะครับ สังเกตได้ว่ามันยังไม่มีข้อมูลอะไรขึ้นมานะครับผม
ต่อไปเราจะมาลองเช็คเวลาดูนะครับ ต้องเข้าไปที่บัญชีผู้ใช้ Employee เพื่อทำการเช็คเวลาครับ จากนั้นข้อมูลของ Employee จะปรากฏอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเช็คเวลาเราต้องไปดูเวลาฝั่งซ้ายครับ จะบันทึกเวลาตามเวลาฝั่งซ้าย หลังจากที่เราเช็คเสร็จนะครับ หากเราเช็คเกินเวลาจะขึ้น check in late แต่ถ้าเราเช็คตรงเวลาข้อมูลจะปรากฏอีกแบบหนึ่งนะครับ จะขึ้นว่าเรา check in success ลองเช็คอินหลาย ๆ บัญชีดูนะครับ
หลังจากที่เราล็อกอินแล้ว เราจะไปลองดูว่าข้อมูลในตารางจะเป็นยังไงโดยการเข้าสู่ระบบบัญชี Manager ครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ เป็นเวลาวันเวลาวันที่เข้านะครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการสอนใช้งานระบบบันทึกข้อมูลพนักงาน ก็ขอบคุณครับ